นั่นน่ะ <laughs> มันอย่างคือเป็นจั่งซี้ <laughs> สวยงามมาก
มันก็บ่เคย
เย้ ได้แล้วไง
ใส่เบิ่งไป
สวัสดีค่ะ ออกทงแล้วพี่น้อง วันนี้สร้างบ่มาเฮ็ดบ้านอุ้ยซ่อมบ้านอยู่ ที่ลงไปคิดก่อน คิดฮอดมัน อยากกินต้มมันแห้งบ้าน ส่วนยายปีกมาเลาะเขาเจ้าตัดยูคาตัวนี้ เพิ่นว่าตัดยูคาแตกเบิดหาเล่มขี้เก่า เดี๋ยวจังมาลุ้นว่าหาสิได้พอต้มบ่มื้อนี้ ตายแล้วหัวแหลกแหกมัน
อาศัยว่าล่มๆมาคน
เหลือแต่รุ่นนี้บ่ หนาวหนาวหนาว เป็นยาทอน
หนาว
สิได้พอต้มอยู่บ่มื้อนี่ หนาวกะหนาวกวนบ่ออก อยู่ในเหงาไม้พุ่นน่ะ โอ้ย หัวน้อยๆก็ยังไปหลี
อันนี้ก็หักกกไม่ ยังว่ามันนี่ก็ได้หัวแตกหัวเดียวแค่นั้น สองหัวหัวแตกหัวหนึ่งหัวแตกหัวหนึ่ง โอ้ย มันก็บ่เคยลงจักเทียมันก็บ่เคย
เย้ ได้แล้วไง
ใส่เบิ่งไป
<laughs>
ผมเป็น หัวมันไงบ่มีเจ อยากจะได้หัวไงก็ได้
สวยงามมาก
ตั้งกล้องเอาอีกตั้งกล้องก็อีกแล้วป่ะ
เดี๋ยวเสียให้เบิ้ง นี่ดิ
ตัวหัวใหญ่อยู่ หากเอาแถวนี้คือบ่มี เป็นถือตาบ่ต้องถามก็ไม่ใส่ติ เตรียมกระเป๋าเขียวข้างอยู่ในกระเป๋าความขอบเอ้ยหมูหมูมันนั่นเป็นเออเฮ้ย
ใหญ่บ่
ซับพอเจ้าละซับหัวละ เกือบบ่เอาตัวนี้ ร้านนี้แถวนี้บ่หมด มันติดการสารหมูก็เลยบ่เอา
ไปเบิ่งน้ำยาทอน ยาทอนมาหัวใหญ่ ของไผ่สนิทคือบ่เอา
ของยายจิตแล้วโยนมา
ปาด
นี่คือผีที่ยายท้ายมาหันทั้งเครื่องที่ยายกระทายไว้นี่นะ
ฮะ มา
อืมอยู่เป็นสามหัวได้หนินี่หัว
เว้ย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 โอ้ยโอ้ยนี่นี่เด้นี่เด้หัวหนึ่งย่า
เออนั่นแหละนี่ไล่ไปหนีไปหนีหัวนึง
มือมือมือให้เบิ่งนั่นแหละ
ปาดไม่ปีกกวนบ่หอด
อ
บางหันมันอยู่
นึงหัน
่าข่อยอวยมาพี่ก่อน
ผีบ่แม่นปีก็อยู่พุ่น
เออ
บางหันเครื่องอยู่ผีหัวนึง
บ่เออกวนเลยอ่ะ กูน่ะอุ้ยเอาออกมาโชว์ กูน่ะว้าสี่หัว
น่ะ
สีหัว
อูปูด
ข่อยบ่ได้อวยไปหันเขาเห็นเราอยู่หันข่อยก็เลยอวยออกทั้งพี่หาบ่
เออ สี่
เอ้ยเป็นแซงเลยอุ้ย
ปาดเออเป็นแสงจะเป็นงามปาด
นี่เด้หักไปนี่หัก
เออ
บ่ได้ขุดมันละบัด
เฮ้ย
พากันมาเบิ่งมันละบัดนี่
เออมาขุดดอกมาลุ่น
เออ มาลุ้นแล้วเนาะพูดน่ะ
เฮ้ยผีก็มีนี่หัวนี่ไปที่ผีก็มี
พูนน่ะอู้ยพูนน่ะมึงตีอืม
อันนี้ก็เอาซะเนาะแล้วตอนมันมันมาละ
เออพูนบ้านนี้อ้อมมาข้างนี่พี่น้องมึงกุ้งพูนพูนพูนน่ะมึงตี
อ๋อ
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนยาวออกมาโชว์
อืม
น้อยๆแท้ หัวนั่งลงพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวสีน้ำมือ ติง
โอ้ยขอบคุณพระเจ้าค่ะ นิ่งแต่บ่เห็นเชี่ยก็บ่เห็น ก็ตัวนี้ก็บ่เอาออกเนาะ
จับ <laughs>
ย่าน
จับมัน
ขุดอีกซับตัวนั้นเอาออกอีกเออข้างหาไม้ก็ซับหักไม้เด้อ
ถ้าหากใหม่
โอ้ยเดี๋ยวมันซับบ่ซับหักไม้น่ะนะ
นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เก่งกว่าหญ้าแต่งัดทั้งลุมก็ได้
นั่น
เปิ ดหัวบักง่ายพุ่นน่ะ
กลมครือกลมค้รือ
โอ บัดใดข่อยสิพ่อคือมัว
<laughs>
อืม ปวดออกเป็นหยัง
อัว จัวโหลด
จะกวดซื่อๆจะข่อยสิเอาใส่ <laughs> คุดใส่
<laughs>
จากหัวมันมันอยู่ซื่อใด ไอ้ขั้นเขียวน้ำเจ้ากวดมันขุดมันจะบ่กวดสิถอยออก
อืม ไม่
อืมมันบ่
วิ่งซะเนาะ
โอ้ สับหัวอยู่นี่ หักบ่
อืม
โอ้ยคุณบน
กินก็แข็ง เตรียมกับพวกเขาพี่น้องเอ้ย เตรียมพวกเขาทุกคนกับบ่มีแห้ง กินละบ่ อืมไม่กิน เออ วับ ขาดบ่ โอ้บ่ขาดดอก โอ้สวยงาม วันนี้คือมาข้างเธอเลยอยู่เพิ่ง โอ้งามเนาะ อืม อืมสับ โอ้ยเอากันเสียดาย เห็นอยู่ โอ้โห ยาแล้วมีผ้าแล้วสางออกมึงสิแม่อุ้ยเอาแล้วแม่อุ้ยไปย่าง เพราะว่า <laughs> เห็นติงมันเข้าไปอยู่ไผสิมีปัญญาเอาเนาะพุ่นน่ะเบิ่งติติงบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ เบิ่งติ อยู่ในเงาไม้
เอาหมดเงาในเงาไม่แล้ว
เมื่อเงาซ้ำก็การบ่
เออ
อืม
เออ
ปาด
อยู่ในเงา พุ่น ย่าเรามีอาวุธเนาะ <laughs>
พร้อม ได้มามาโหลด
เฮาบ่มีอาวุธบ่มีปัญญาเอาอะไรอยู่ในเงาพุ่นน่ะอุ้ยสามหัวบ่ย่า
อืม อืมสามหัว
ปืด อีกแล้วสองเงาพอเลย
ระวังเด้อ
เอา เอา
ไม่เต่าด้วย
นาน
น่ะเสร็จละ
นานเสร็จบาน
เสร็จโจรละบ้านนี่
<laughs>
อืม
นานได้ฟืนพร้อม
นั่นโจร เอ้ย
<laughs> นี่น่ะเออ
ว่าใส่ละเสียมัน ว่ายายปีว่าบัดนี้
สิ สิเกินคนไปใส่เต้เอ
เอ้ย
อ ต้นไม้ก็สิตายแล้วล่ะเงาตายมัน
อืม
เออเดี๋ยวทำมาเบิ่งตอนยาเอาขึ้น
มันอยู่ตอนตอนเอาขึ้น
ไปเบิ่งน้ำยา
เนี่ย
ป้า
ไม่ได้คุณยาจ้ะ
เบิ่งเจ้
เดี๋ยวดิ
สองคนนะ ได้ปีกกระยาท่อน ใส่เอามาโชว์ ใส่โยกขึ้นเบิ้งปาด คุณน่ะ
ได้ตัวช่วยได้ตัวช่วย
เอ้ยได้ของใหญ่ละบาทนี่ คุณได้ของใหญ่ละเต็มถุงละเนาะเพิ่นเบากระตาได้มือนี่เพิ่นเอาถุง เห็นอยู่ย่าเห็นอยู่
ลูกอมลูกอม
ให้เก็บขุดมัน
พูดทวนทวน
มันมาเห็นติงลงกันเห็นติงลงก็จะได้หัวอยู่
หัวบัน หลายหัวให้พี่น้อง ตามหัว เห็นไหม มันก็แกน อึบอือ ขึ้นละไป โอ้ย แซงเดียว ดิ นั่นน่ะ <laughs> มันอย่างคือเป็นอย่างสี <laughs> สามหัวอุ้ยงามเนาะ สองหัว เห็นมัน อืม อืมมาตับกับบ่แม่นแม่อุ้ยเนาะ อันนั้นเนาะ มีอะไร นี่ อ้าวหนาวพี่น้องลอกคราบแล้ว ใส่เสื้อแขนยาว สามสั้น กวนไปกวนมา หนาวได้ถอดเสื้อหนาวออกบัด อือ เฮ้ยมีอีกหัวหนึ่ง ไปอีกตัวนึงบอก ไม่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลก่อน นี่แหละ ตัวนี้บ้านติง
มันก็พอ
เมื่อยละแม่อุ๋ยยืนเบิ่งละพี่น้องเหนื่อยแล้ว
หมดแห้งแล้วอ่ะ
หมดแรงแล้ว มาเบิ่งผลงาน อันนี้ของยายปีก โอ้ย ของแม่อุ๋ย ได้ต้มอยู่ดอกเนาะ ปลามาเอาพ่อต้มก็ยังได้ต้มอยู่เบิ่งยาทอน
เออฝันบริตรงกับแม่นดอกก็พอยังพ่นก็บ่กินเด้
ดูของยาทอนก่อน
โอ้ยอยากบ่ได้เด้
โอ้ ได้ต้มคือกันปุ่นน่ะ
ต้มอยู่
เออ
ต้มบ่หลาย
นี่ก็ประมาณน้อยอ่ะ ใช่ก็
อืม นี่เนาะ หัวหนึ่งอยู่นี่
เดี๋ยวแต่อมยิ้ม
ผมยิ้มหมองอยู่หัวหนึ่งอยู่นี่
<laughs>
เลยขุด ยางใดก็ ซื้อแน่ๆอันนั้นอันนี้ก็ซื้อมาให้ก็เฮ็ดกินเอง เขาก็หากินไผกินมัน มันกินน้ำกันบ่ได้หลานเดินน้ำหลาน เจ้าอยากเจ้าก็หากินโลดข่อยอยากข่อยก็หากินข่อย
หลายติ
หากันก็หากันกิน
ไปบ่ได้ต้องหา
เออ คุณ
หลายสุกคนอยู่เด็กคนละต้มละต้มละต้ม
ก็สร้าง
ไปแล้วจ้า